คน อยู่กันคนละขั้วเลยหนูเป็นคนที่ไหนนะ
หนูเป็นคนภูเก็ตค่ะ
ส่วนพี่เป็นคนอุทัยธานี แล้วเรามาเจอกันได้ยังไง มีแฮชแท็กอิงล็อตก่อนที่จะเข้ากอง แล้วพอเราได้เจอเขาตัวจริงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่ามี ได้กอด ถ้าเราได้เจอกันคงมีคน อยากเห็นเยอะเลยนะ
แล้วหนูเป็นอะไร
เป็นคนสำคัญ
แล้วได้เป็น roommate กันทำไงอ่ะ ไม่เคยมีแฟนเป็นผู้หญิง ต้องลอง อิงล็อต มีชื่อหนูด้วยเหรอ ชื่อหนูได้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เหรอ
กรุงเทพมหานครชุมพร
จะไม่มีวันเปลี่ยนไป
ใช่ไหมอิงฟ้า
พะโล้เหรอ
กรุงเทพมหานคร ชุมพร
ก็อยากจับมือกันออกไป
กรุงเทพ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราจะมาเจอกันมาอยู่ด้วยกันมานอนด้วยกันแบบเป็น roommate กันอะไรเงี้ยซึ่งน้องเขาก็ support เราต่างฝ่ายต่าง support กันอย่างนี้เป็นกำลังใจให้กันตลอด ก็รักแหละ ก็รักกัน
ก็อย่างที่บอกค่ะไม่ว่าจะเป็นยังไงหนูก็จะยัง support เรื่อยๆตลอดไป
เอ็นดูพวกหนูสองคนด้วยนะคะ
เดทแรกที่ไหน
สมุย ไปทำงานหาเงินก่อนนะ
รีบกลับมา
คืนนี้ไม่ได้นอนด้วยกันแล้วรู้ยัง
แดงล้างจานลูก มาหากินเลยลูก
เราทั้งคู่ไม่ได้คิดว่า มันจะมี moment นี้เกิดขึ้นกับพวกเราด้วยซ้ำขอเสียงไอ้แดงหน่อยได้ไหมคะ
อยากขอบคุณที่ ยังคงอยู่ข้างๆกันเสมอ ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แล้วก็ รักนะ
คงพาไปทำบุญมั้งเผื่อชาติหน้าจะได้เจอกันใหม่ไงพาไปทำบุญซะเดี๋ยวชาติหน้าฉันจะตามไปรังควานแกใหม่
งานเสื้อเคอรี่ปะ
การเสียสละบางครั้งมันก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง แต่มันก็ทำให้เรารู้ว่า เวลาเรารักใครมากๆสักคนหนึ่งมันเป็นยังไง
ไม่อยากให้พี่ฟ้าไปไหนเลยค่ะอยากให้อยู่ด้วย
อยากจะให้ เดินไปด้วยกัน แล้วพอเราเจอคนที่ดูแลเราบ้าง ดูแลเรากลับอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบมัน น่ารักโรแมนติก
ขอบคุณค่ะ